อันดับที่1อุบัติเหตุ ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุ ส่วนมากจะเป็นฝันร้าย มักจะเกิดกับตนเอง หรือไม่ก็ญาติพี่น้องและบริวาร เช่น ฝันว่าเกิดอุบัติเหตุทำให้ศีรษะบาดเจ็บ ทายว่าจะเกิดอันตรายแก่ตนเอง หรือญาติผู้ใหญ่ บิดามารดา อุบัติเหตุที่ขาข้างขวา จะเกิดแก่พี่น้อง อุบัติเหตุที่ขาข้างซ้าย จะได้แก่คนใช้ ที่มือข้างซ้าย หรือข้างขวา จะเกิดแก่ภรรยาและบุตร ยังไม่ควรเสี่ยงโชค อันดับที่2หุ่น ฝันเห็นหุ่นโชว์เสื้อ หรือหุ่นยนต์ ทายว่าจะถูกหลอกลวง หรือต้องเสียทรัพย์ หรือมิฉะนั้นก็ต้องถูกโจรกรรม ยังไม่ควรเสี่ยงโชค อันดับที่3หวีผม ฝันว่าหวีผมตนเองใส่น้ำมัน ถ้าฝันในตอนนั้น เป็นกลางวัน ทายว่าจะเคราะห์ร้ายถึงเลือดตกยางออก ถ้าฝันในเวลากลางคืน ทายว่าคนรัก หรือสามี หรือภรรยาจะนอกใจ ยังไม่ควรเสี่ยงโชค อันดับที่4หนาม ฝันว่าถูกหนามเกี่ยว หรือหนามตำ ทายว่าจะได้รับทุกข์ทางใจ หรือถูกคนสบประมาท ขัดขวางในธุรกิจต่างๆ ยังไม่ควรเสี่ยงโชค อันดับที่5สูบ ฝันว่า สูบบุหรี่ ปลายไฟบุหรี่ แดงวาบ ทายว่า จะได้รับเคราะห์น้อยๆ จากอุบัติเหตุ หรือการเสียเงินเสียทองโดยไร้ประโยชน์ หรือมิฉะนั้นจะถูกขโมยทรัพย์สิน ยังไม่ควรเสี่ยงโชค อันดับที่6สมอเรือ หญิงชายใดฝันว่าได้เห็นสมอเรือทิ้งลงไปในน้ำ ทายว่าการที่คิดไว้จะไม่สมหวัง หรือจะได้รับข่าวร้ายจากญาติมิตรทางไกล ยังไม่ควรเสี่ยงโชค อันดับที่7สร้าง ฝันถึงสิ่งปลูกสร้าง หรือว่าสร้างบ้านในที่ดินของตน ทายว่าจะต้องเดินทางไกล และอาจประสบอุบัติเหตุได้ ยังไม่ควรเสี่ยงโชค อันดับที่8เศรษฐี ฝันว่าตนเป็นเศรษฐี เป็นความฝันร้าย ทายว่าจะมีเคราะห์หรือเจ็บป่วย ยังไม่ควรเสี่ยงโชค อันดับที่9วงเวียน ฝันว่าเดินรอบวงเวียน หรือเดินเป็นวงกลมอยู่ในพื้นที่แห่งหนึ่ง ทายว่าจะได้รับข่าวร้ายจากญาติมิตรที่อยู่ทางไกล หรือจะเกิดเคราะห์ขึ้นกับคนในบ้าน ยังไม่ควรเสี่ยงโชค อันดับที่10แหวนหาย หญิงชายใดฝันว่า ทำแหวนในนิ้วมือหล่นหาย หรือ ถูกขโมยลักแหวน ทายว่า จะเสียของรัก หรือ มีข้อพิพาททางครอบครัว ยังไม่ควรเสี่ยงโชค